จากโชว์รูม Peugeot เปลี่ยนมาเป็นโชว์รูม XPENG วันนี้คุณต้องมีคำถามว่าแล้ว Peugeot ยังอยู่ในประเทศไทยหรือไม่อย่างไร ผมมีคำตอบให้แน่นอนครับ แต่ก่อนจะไปถึงคำตอบวันนี้ขออนุญาตพาชมโชว์รูมใหม่ของ XPENG ที่อยู่ภายใต้การบริหารงานของ Lion Automobile จำชื่อนี้ไว้ให้ดีหลายคนคุ้นเคยกับชื่อนี้แล้ว แต่วันนี้ขออนุญาตพาทัวร์โชว์รูมก่อน ส่วน คำตอบของคำถามเมื่อกี้ เดี๋ยวจะอยู่ตอนท้ายๆ มาดูโชว์รูมก่อน นี่เป็นโชว์รูมแห่งใหม่ล่าสุดของทาง XPENG นะครับ ซึ่งอยู่ภายใต้การบริหารงานของ Lion Automobile นะ ส่วนคันนี้เป็นตัว G6 นะครับ ตัว Standard Range โชว์รูมแห่งนี้บอกไว้ตรงนี้เลยว่าจะเป็นโชว์รูมที่เรียกว่า ใกล้เคียงกับคำว่า flagship store นะครับ แต่โชว์รูมของ XPENG เนี่ยตัวที่เป็น flagship store จะอยู่ที่รามคำแหงนะครับ แต่ตัวนี้จะปรับออกมาให้ใกล้เคียงนะครับ มี facility มี ครบทุกอย่างทั้งศูนย์บริการ มีทั้งในส่วนของ รถที่มาโชว์มาในส่วนของตัว accessory ต่างๆนะ รวมถึงตัวศูนย์ซ่อมก็มีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ศูนย์ซ่อมที่นี่ก็ต้องบอกแบบนี้ว่าเป็นศูนย์ซ่อมของ XPENG ที่ มีการแบ่งสัดส่วนกับทาง Peugeot ด้วยนะครับสำหรับที่เกษตรนวมินทร์ตรงนี้นะครับ ก็เรียกว่าใครก็ตามที่เคยใช้บริการ Peugeot อยู่ ยังสามารถเข้ามา service ที่โชว์รูมของ XPENG ได้สำหรับที่เกษตรนวมินทร์นะครับนี่ส่วนพื้นที่ซ่อมของ XPENG อยู่ข้างในนี้นะครับ เป็นพื้นที่เป็นอู่ใหญ่ ๆ เลย นะครับ มีหลากหลายส่วนมากมายอยู่ตรงนี้ครับเรียกว่าซ่อมบำรุงได้อย่างครบถ้วนนะครับ ส่วนคันนี้คือ X9 รถที่มาโชว์ ก็จะมีทั้งตัว X9 และมีทั้งตัว G6 ห้องรับรองลูกค้า บอกเลยว่าจะดูแบบสวยงามอย่างนี้นะครับ เป็นสัดส่วนตามมาตรฐานของ XPENG นะครับ ส่วนตัวรถ อยู่นี่ นี่นะครับ ให้ดู อ่ะฮะ XPENG ก็จะนั่งสบายๆแบบนี้ นี่ ถอยสิถอยถอยกลับมาอ่ะ มาขออนุญาตมาตอบคำถามในส่วนของ Peugeot ว่าอ้าวแล้วสรุปเป็นยังไง ถ้าคุณยังจำกันได้ เล่าแบบนี้ครับ Peugeot อยู่ภายใต้การบริหารงานของ MGC Asia ซึ่งมีบริษัท ไม่ใช่ MGC Asia ขอโทษ เล่ายังไงดี เล่าแบบนี้แล้วกัน คนที่นำเข้า บริษัทที่นำเข้าและจัดจำหน่าย Peugeot คือ distributor เนี่ยชื่อบริษัทว่า Belfort นะครับบริษัทนี้ยังอยู่ นะครับ ส่วน dealer ที่เป็นตัวแทนจำหน่าย Belfort อยู่ข้างบนตรงนี้ แล้วก็จะมี Lion Automobile จะเป็น dealer ของ Peugeot ที่จัดจำหน่ายแล้วก็ดูแลศูนย์บริการต่างๆพวกนี้ครับนี่คือ Lion Automobile ปัจจุบันนี้ Lion Automobile ได้ สิทธิ์ในการขาย XPENG เปลี่ยนโชว์รูมที่อยู่ในเครือของ Lion Automobile เนี่ย5แห่งนะครับเปลี่ยนมาเป็น XPENG นะครับ ที่ไหนบ้างสุขุมวิท เกษตรนวมินทร์ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ที่อุบลนะครับและที่ภูเก็ตนะครับ เรียกว่าจากโชว์รูม Peugeot เดิมทั้งหมดที่อยู่ภายใต้ Lion Automobile เนี่ย ปรับมาเป็น XPENG เปลี่ยนมาเป็น XPENG นะครับแล้วโชว์รูม Peugeot ล่ะ ยังเหลืออยู่ไหมยังอยู่นะครับที่สุขุมวิทยังอยู่นะครับตรงปากซอยสุขุมวิท60ยังอยู่นะยังเป็นโชว์รูม Peugeot อยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่อาจจะมีการปรับรูปแบบนิดหน่อย อันนี้เราพูดถึงโชว์รูมในส่วนของศูนย์บริการยังอยู่ไหมยังอยู่ทุกแห่ง ย้ำตรงนี้นะครับโชว์รูม Peugeot ไม่อยู่แล้วแต่ศูนย์บริการของ Peugeot ยังอยู่ง่ายๆว่า ศูนย์บริการที่คุณเห็น XPENG ที่อยู่ภายใต้เครือ Lion Automobile ที่เคยเป็น Peugeot เก่า ยังคนที่ใช้ Peugeot ยังสามารถนำรถไป service ได้เหมือนเดิมนะครับ ตรงจุดนี้เขาบอกแล้ว Lion Automobile ยังคงดูแลลูกค้า Peugeot อยู่ส่วนในอนาคตยังไม่ชัดเจน ทุกอย่างขึ้นอยู่กับบริษัทแม่คือ Stellantis Stellantis เนี่ยแต่งตั้ง Belfort มาเพื่อเป็นตัวแทนในการจัดจำหน่ายรถยนต์ Peugeot ในประเทศไทย Belfort ก็มาตั้ง Lion Automobile นะครับ ซึ่งมาเพื่อมาเป็น dealer ในการขายและดูแลนะครับถ้า Stellantis ได้ บริษัทใหม่หรือได้คนมาดูแลคนใหม่ เขาก็จะ ยกเลิกสัญญา ในการบริการทั้งหมดของ Lion Automobile และ Belfort นะครับอันนี้ในมุมของ Stellantis นะ ซึ่ง ไม่มีใครรู้นะครับผมก็ไม่รู้ตัวทางบริษัทแม่เองมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของบริษัทแม่ว่าจะต่อสัญญาจะยกเลิกหรือไม่แต่ถ้าบริษัทแม่ยังไม่ได้มีการประกาศอะไรออกมาเกี่ยวกับทิศทางของ Peugeot ในประเทศไทย ทาง Lion Automobile เนี่ยครับเขาก็ยืนยันว่าเขายังคงดูแลลูกค้า Peugeot ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนกว่าบริษัทแม่จะมีคำสั่ง ยุติการดำเนินการนะครับ ตรงจุดนี้ขึ้นอยู่กับบริษัทแม่นะไม่ได้ขึ้นอยู่กับทาง Lion Automobile ถามว่าทุกวันนี้ถ้าคุณเป็นคนที่ใช้ Peugeot อยู่ ก็บอกเลยว่ายังสามารถมา service มาสั่งอะไหล่มาดูแล การรับประกันต่างๆอะไรมาเคลม ได้ที่ศูนย์บริการ ทั้งของ Peugeot เองทั้งของ XPENG ที่อยู่ภายใต้ Lion Automobile ที่เปลี่ยนไปตรงนี้ยังสามารถทำได้อยู่เหมือนเดิมนะครับไม่ต้องกังวลนะครับอันนี้ทางผู้บริหารของ Lion Automobile ได้กล่าวออกมาไว้อ้าวถามว่าแล้วทำไมอยู่ดีๆ Lion Automobile ถึงต้องเปลี่ยนมา ทำตลาด XPENG ง่ายๆครับด้วยยอดขายของ Peugeot ที่ปัจจุบันนี้ มัน ลดต่ำลงมาเรื่อยๆทำให้การดำเนินธุรกิจ มันไปต่อได้ยากเพราะฉะนั้นเขาจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยน หาแบรนด์อื่นเข้ามานะครับก็คือมาเอา XPENG เปลี่ยนมาเป็น XPENG เพื่อที่จะทำตลาดทำให้ ตัวบริษัทสามารถดำเนินธุรกิจไปต่อได้นะครับเพราะว่า รถยนต์ Peugeot ปัจจุบันนี้ ยอดจำหน่ายมันลดลงไปเรื่อยๆแล้วยังไม่มีโมเดลใหม่โผล่เข้ามาเพราะฉะนั้นมันก็จะยังไม่สามารถที่จะเอามาแข่งขันในตลาดได้ มันไม่สามารถที่จะเลี้ยงดูองค์กรให้ ธุรกิจดำเนินต่อไปได้เพราะฉะนั้นการปรับเปลี่ยนมา ขาย XPENG มันช่วยให้มีกระแสเงินสดช่วยให้ธุรกิจยังดำเนินต่อไปได้นะครับส่วนในแง่ของการดูแลลูกค้าเขาก็ยืนยันอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ว่า ก็ยังคงดูแลลูกค้ากันอยู่เหมือนเดิมนะครับยังดูแล ไม่ต่างจากเดิมนะครับมีศูนย์บริการให้ เพียงแต่ว่าในส่วนของการขายอาจจะเหลือแค่โชว์รูมเดียวที่สุขุมวิท 60 เท่านั้นนะครับส่วน dealer ในต่างจังหวัดก็แล้วแต่ว่าแต่ละ dealer จะปรับเปลี่ยนหรือไม่อย่างไรนะครับอันนี้ต้องรอไปดูกันอีกครั้งหนึ่งแต่ตัวรถใหม่ณ เวลานี้ วันที่ 20 พฤศจิกายนยังไม่มีรุ่นใหม่เข้ามาทำตลาดในเมืองไทย เพราะฉะนั้น หนทางเดียวที่ทำให้ธุรกิจของ Lion Automobile ไปต่อได้เขาก็จึงจำเป็นต้องเปลี่ยนมาขาย XPENG เพิ่มการขาย XPENG แล้วก็เพิ่มการดูแล XPENG และยังคงดูแล Peugeot ต่อไป นะครับก็ เป็นประมาณนี้ ส่วนใครที่สนใจ รถยนต์ XPENG ก็เดี๋ยวจะเล่าในรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับ ธุรกิจของ XPENG ในเมืองไทยรวมถึงแบรนด์ด้วยเดี๋ยวไว้จะมาเล่านะครับสำหรับวันนี้ก็โชว์รูม แห่งใหม่ตรงนี้เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลายคนผ่านไปผ่านมาอาจจะงงว่าอ้าวจาก Peugeot เปลี่ยนมาเป็น XPENG ก็ถ้าดูมาตั้งแต่ต้นก็จะทราบแล้วว่ามันเกิดจากนี่แหละครับ ไลออนออโตโมบิลเขาเปลี่ยน ธุรกิจ ไม่ใช่เปลี่ยนธุรกิจเปลี่ยนแบรนด์ในการทำตลาดนะครับ แต่ยังไม่ทิ้งนะ บอกไว้ก่อน ยังไม่ทิ้ง Peugeot ยังไม่หายไปจากตลาดในเมืองไทย นะครับ แต่อาจจะลดน้อยลงไปเท่านั้นเองนะตอนนี้ก็กลายมาเป็น XPENG นะครับ ชอบจริงๆนะเรามีรีวิวของคันนี้ไว้แล้วนะครับ เจ้าตัว X9 ก็ไปติดตามดูกันได้นะ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ขออนุญาตลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ